ฮัลโหล โอเย่สวัสดีครับ พบกันกับแมวนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาเล่น World Miss Fortune นั่นเองนะฮะ เอ้ย Mail Fortune นะฮะ อ้าว เฮ้ย นี่นะฮะ เรามาเจอกับของดีเขาให้นะฮะ ของดีคืออะไร ของดีก็คือ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่เองนะฮะ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่คืออะไรครับ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่ก็คือ แบบว่าเป็นหมู่บ้านที่พวกลุงโจโจ้อยู่กันนะ โอ้ อุ้ยมีแปลงไร่นาด้วย โอ้โห ทำไร่ไถนากันอุดมสมบูรณ์ โอ้โห เจ๋งว่า อุ้ยสุดยอดอะนะฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกับโลก Mail Fortune ครับ วันนี้เราจะมาเกรียนกันนะฮะ อ้าว เกรียนคืออะไร เกรียนคืออะไร เราก็จะทำการเสกบล็อกแร่เพชรออกมานะฮะ แล้วเราก็ทำการสร้างแบบคล้ายๆกับเป็น tower นะฮะ ผมขอตั้งชื่อมันว่า Diamond Tower นะฮะ นี่นะเก้าช่องนะฮะ แล้วก็ต่อขึ้นไปนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ตบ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 นะครับ ตบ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 นะครับ อ้าว แล้วเราจะเอามาทำอะไรกันครับ เรามาเกรียนกันนะครับ อ้าวอ้าวเกรียนกันยังไง เกรียนกันยังไง วิธีการเกรียนก็คือ เราจะเอาแร่อะไรอะเขาต้องเรียกว่า เอาอะไรอะเอา เอา เอา pickaxe นี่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 อะ pickaxe pickaxe เออ เอา เอ้ย เออ นั่นแหละ อีเตอร์ pickaxe แล้วเราก็จะเอา fortune ออกมานะฮะ และสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ anvil อ้าวเอามาทำอะไร เอามาทำอะไร เอามาใช้สำหรับตีเหล็กนะครับ ติงติงนะครับ สามารถรู้สึกจะเปลี่ยนชื่อได้นะฮะ จะขอเปลี่ยนเป็น เมล เอ้ยเอ้ย เมล fortune Mail Fortune Mail Fortune pickaxe เอ้ยเอ้ยเอ้ย pickaxe ชิง เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราก็จะทุบทิ้งไปนะฮะ แล้วเราก็กลับมาเป็นโหมด Survival นะฮะ อ้าว แล้วเราจะเอามาทำอะไร เราจะเอามาขุดกันนะครับ นี่นะฮะ Mail Fortune Pickaxe นะครับ เป็นชื่อใหม่ของอะไรอะของผมนะฮะ นี่นะฮะ แล้วเราจะมาทำไรขุด เรามาขุดแร่กันครับ โอ้ เฮ้ย บรรลุเป้าหมาย diamond อยู่ดีๆ บรรลุเป้าหมาย diamond อือหือ โคตรดีอะนะฮะ อ้าว และทีนี้สังเกตนะครับว่าโดยปกตินะฮะ เราขุดหนึ่งบล็อกนะฮะ เราจะสามารถได้แร่เพชรเพียงแค่เม็ดเดียวเท่านั้นฮะ แต่นี่เป็นมิส เป็น <coughs> เป็น fortune fortune คืออะไร fortune ก็คือมาจาก ก็คือถ้าแปลไทยอ่ะคือคำว่าโชคลาภนะฮะ fortune เราจะมีไว้ใช้สำหรับ แบบว่า ใช้สำหรับเกรียนนะครับ ก็คือพอเรา enchant ออกมานะฮะ เราก็จะได้ เพชรมากกว่าหนึ่งเม็ดนะครับ อ้าว ซึ่งมันก็จะส่งผลให้เราเป็นเศรษฐีได้มากขึ้นนะฮะ เพราะว่าเพชรหนึ่งเม็ดนี่หายากมากครับ ก็ พวก fortune นะฮะ จะเอาไว้จะใช้ได้สำหรับพวกบล็อกที่ตกออกมาเป็นแร่ item นะฮะ นะฮะ ก็ เป็นวิธีเกรียนอย่างหนึ่งนะฮะ เพราะครั้งนี้ผมใช้วิธีการเสกออกมาเลยนะฮะ อ้าว ชุบชุบชุบ ชุบ อือหือ นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูหมดทุกอันเลยนะฮะว่า มันจะสามารถใช้กับอะไรได้บ้างนะฮะ อย่างแรกเราก็จะเอาแร่ที่แบบว่า ยังไงอะ ยังไงอะ เอาแร่ เออ lapis coal แล้วก็ redstone นะฮะ แล้วก็แร่เพชรนะฮะ เป็นแร่ที่สามารถใช้พลังกับ fortune ได้นะฮะ ก็ fortune ก็คือจะทำให้เราขุดได้มากกว่า อะไรอะ ขุดได้มากกว่า มากกว่าหนึ่งชิ้นในหนึ่งบล็อกนะฮะ ซึ่งจะทำให้เราได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งก็เป็นข้อดีอยู่หลายๆอย่างนะฮะ เพราะเราจะสามารถ ขุดแร่ได้มากขึ้น และเราจะสามารถนำแร่นั้นไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนั่นเอง นะครับ อันนี้ผมสร้าง coal tower นะฮะ และทีนี้ผมจะลองสร้าง lapis tower นะฮะ อ้าว สังเกตนะครับว่าแร่ที่ผมใช้นะจะต้องเป็นก็คือไอ้บล็อกที่ผมใช้นะจะต้องเป็นบล็อกแร่นะฮะ แร่ที่ไว้ใช้ขุดนะฮะ เพราะไม่งั้นแล้วก็เราจะไม่สามารถ ขุดมันออกมาได้นะฮะ นะฮะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม อ่า ทำอีกบล็อกหนึ่ง ตบ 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 redstone ก็เช่นกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นผมขอ slash game rule keep inventory เป็น true เป็น true เลยนะครับ ทีนี้เราจะปรับปรุง กติกาของเกมนะฮะ เพื่อให้ของมันไม่ drop หายไปนั่นเอง อ้าว นะฮะ ทีนี้เราก็จะสร้างทุกทุกอันนะฮะ ให้มีขนาดเท่ากันนะฮะ แล้วเราจะมาลุ้นกันนะฮะว่า redstone นะฮะ สามารถใช้กับ lapis หรือ redstone ได้หรือไม่นะฮะ เราก็จะมาทำการ ทดลองกันเลยนะฮะ อ้าว แล้วเราจะเอาพวกแร่เหล่านั้นมาทำอะไร เราก็จะเอาพวกเหล่านั้นมา <laughs> เราจะเอาแร่พวกเหล่านั้นมาทำปฏิกิริยานั่นเองนะฮะ อ่ะ อ่ะ ทีนี้ผมขออนุญาตเก็บไป เอา ทีนี้ผมจะขอตูบตูบเอ้ย นะฮะ ทีนี้ผมจะ slash game mode เป็นศูนย์นะครับ เพื่อเป็นโหมด survival นะฮะ และสังเกตดูดีๆนะฮะว่า เราจะสามารถขุดแร่ออกมา ได้มากกว่าหนึ่งนะฮะ ซึ่งโคนี่ก็ได้รับผลเช่นกันนะฮะ ก็คือเป็น fortune อุ้ยน้ำลายไหลเลยโอ้โอ้โห รวยแล้ว เราเป็นมหาเศรษฐีแล้ว โดยไม่ต้องลงเหมืองลงอะไรเลย เย้ อ้าว ก็คนมี game mode ก็งี้แหละฮะ นี่นะฮะ เราจะขุดมันมาให้หมด ขุดร้อยมาทำไมฮะ ขุดร้อยมาเพื่อเป็นแหล่งพลังงานนะฮะ ถ้าสมมุติว่าโลกจริงๆนะฮะ สามารถเสกโค เสกถ่านหิน เสกน้ำมันได้นี่เราจะรวยมากนะฮะ เพราะเรา จะสามารถเอามาใช้สำหรับกับรถยนต์ใช้กับพลังงานต่างๆได้เยอะแยะนะฮะ ถือว่าเป็นการให้ความรู้เรื่องพลังงานไปด้วยในตัวนะฮะ แต่ผมอยากรู้ว่า lapis ใช้ได้ไหม อู้หู lapis ก็ได้ด้วย อุ้ยรวยน้ำลายไหลเลย โอ้ยรวยแล้ว อ้าว lapis อุ้ยน้ำลายไหลเลย อู้หู อุ้ย drop เยอะเลยหู โอ้โหเยอะแยะเลย โอ้โหเย่ อุ้ยรวยแล้ว นะฮะ ใครเปิดเพลงเนี่ย อุ้ย เพลงจากไหนเนี่ย ในวันที่ทุกข์เกินทน เธอ เพราะเธอคือเหมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพราวๆชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอเอาเอา เฮ้ยทำไมเพลงมันหมดเร็วจังวะ โอ้ฟังกำลังฟินเลย โอ้ ไม่เป็นไรนะฮะ เราจะมานั่งขุด redstone กันต่อนะ อ้าวอ้าวอุ้ยอุ้ยกลไกเยอะแยะเลยอุ้ยเย่ redstone มีไว้ทำอะไรครับ redstone มีไว้ใช้สำหรับ ทำกลไกนะฮะ และเราจะสามารถปรุงยาได้ด้วยเช่นกันนะฮะ อุ้ยน้ำลายไหลเลย โอ้ยเย่เย่อุ้ยเย่เย่ เย่อุ้ยอุ้ยอุ้ยทีนี้เราก็จะเป็นเศรษฐีได้อย่างง่ายๆแล้วนะฮะ สังเกตนะฮะว่าแร่เต็มตัวผมเลยนะฮะ แล้วผมก็จะขออนุญาตไปอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งนะฮะ เพื่อเก็บของนะฮะ แต่ว่า ผมไม่จำเป็นต้องเก็บนะ เพราะเนื่องจากว่าผมจะสามารถ อยู่แบบนี้ได้นะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ พบกันใหม่ฮะ ปิ้วปิ้วสวัสดีครับ บ๊ายบายแวว